สวัสดีครับ มาเจอกันคลิปแรกนะครับนะ งวดนี้อาจารย์ก็ลงช้าหน่อยนะครับ ก็คัดสูตรออกแล้วก็มีธุระนะครับนะเมื่อวานก็ขอโทษขออภัยเมื่อวานนะ โอ้วาง13ออก12ข้างล่างนะบอกเอ้ยมันแรงพอๆกันไม่รู้เลือกไม่ถูก แต่สูตรคอมเข้านะครับหวยลาววานนะ สูตรคอมตัวเดียวมาตัวเดียวให้วิ่ง1นึกว่า5กับ8ไม่มา เพราะว่าจริงๆ5803ไงไปจับ5กับ8ซะแบนมั่นใจ8นะครับ สูตรคอมเข้าอีกท่านจะพลิกนะ สูตรคอมตัวเดียวมาตัวเดียวโอ้พรุ่งนี้ แก้ เอาใหม่ไหมนะครับพรุ่งนี้เอาใหม่นะครับนะพรุ่งนี้ไม่คงไม่ผิดหวังหรอกครับ เพราะว่าสูตรงวดที่แล้วมันบวกไม่เข้านะครับบวกไม่เข้าด้วยนะครับนะ กลายเป็นอีกสูตรหนึ่งมันเป็น2 3 4อยู่ แต่ไปเอา8จับจริงๆมันแรงเท่ากันนะไปเลือกตัวผิดนะครับ5 1 8มันแรงเท่ากันเลยนะครับนะจริงๆน่าจะเอา1นะครับให้ท่านจะไปแต่เอา1เหมือนกันแต่ไม่มี1 2อย่างเดียวอาจารย์ยิงให้เมื่อวานก็มี1หลายตัวนะครับแต่ไม่มี1 2ขาด1 2ไปตัวเดียวนะครับมี1 3 1 4 1 5จริงๆมัน2 3 4 5นะครับ แต่ไปยิงผิดเองเนาะ เมื่อวานไปยิงผิดเอง เมื่อวาน นี่หาใบนี้ไม่เจอท่านจะพลิกนี่ มันไปหล่นอยู่นู่นทับอยู่ข้างล่างเนี่ยเมื่อวานหาใบที่แบบจะดูย้อนหลังให้ดูนี่หาใบนี้ไม่เจอเมื่อวานนี่แต่จำได้ว่าเป็น1สูตรคอมวันนี้ได้9นะครับนะได้9ตัวเดียวได้ตัวเก่าอีกแล้ว นี่สูตรคอม เมื่อวานนี่ลงผิดข้างนะครับนะสูตรคอมไอ้สูตรคอมนี่อันนี้ต้องอยู่ตัวหน้านะครับอันนี้ เดี๋ยวค่อยๆติดตามนะครับแต่มีตัวนี้เลยยังไม่ผิดไอ้นี้ผิดไปครั้งหนึ่งเมื่อแล้วมันชน1กับ8ไง เห็นมันทะลุ8ไม่มา8ไม่ทะลุไม่มานะครับกายอันนี้มาข้างบนอันนี้มาล่าง1มาข้างล่างอันนี้ก็9มาบนอยู่ นะครับ แต่ก็บวกกันเข้านะบวกกันเข้าอยู่นี่ ไอ้ตัวนี้กับตัวนี้บวกกันเข้ามี09ดูครับนะ วันนี้เดี๋ยว ค่อยจับใหม่นะครับเดี๋ยวเอาข้างล่างข้างบนเผื่อคนจะซื้อลอตเตอรี่นะครับซื้อลอตเตอรี่แต่อาจารย์เอาไว้แล้วล่ะครับ <laughs> เอาก่อนเพื่อนนี่ที่มาคัดนั่งคัดที่ว่าลงช้านี่อาจารย์หยิบลอตเตอรี่ไว้ก่อนเลยมันจะ เลขมงคลมันดังอยู่แล้วครับไอ้28นะแต่ว่า28มาจากสูตรไหนมันก็ดังอยู่ดีท่านจะพลิกเพราะเลขมงคลด้วยเดือนหน้านะครับนี่ ถ้าท่านเอาศูนย์แต่อาจารย์ไม่ได้ซื้อ28นะครับนะซื้อตัวหนึ่งนะครับถ้าท่านชอบเอา2ก็นี่มาดูสูตรนี้ สูตรนี้ถ้าเทียบกันกับอันนี้หวยซองนะครับนี่หวยซองท่าพระจันทร์นี่เพื่อนส่งมาให้ประวัติหวยซองเขาบอก หวยซองท่าพระจันทร์นะครับนะหวยซองเขาส่งมาให้ แต่รู้สูตรยังไงมาให้แต่ตัวเลขมานะครับ เพื่อนเขาส่งมาจากฝั่งธนเพราะว่าเขาซื้อประจำเขาบอกเขาเลยประวัติขอประวัติมาหน่อยจะให้ท่านสมาชิกจะได้รู้เขาก็เลยส่งประวัติมาให้นะครับแต่อันนี้คำนวณสดนี่รู้สึกว่า15งวด ผิดไป3งวดนะครับนะ พอผิดได้ก็อันนี้ก็เข้าอันนี้ก็เข้านะครับนี่ตั้งแต่สตาร์ทได้ก็4 3อันนี้8กับ4ไม่ชนนะครับก็3ยิงหนีเลย งวดนี้ อันนี้ได้7กับ3ชน7อันนี้ได้0อันนี้ชน0เข้าหน้าออกอันนี้ตัวออกนะครับนี่ตัวออก ไอ้ตัวกลางนี่คือตัวออกนะครับนี่นะ เดี๋ยวท่านจะมางงอีกว่าอะไรตัวกลางอันนี้ตัวออกนะครับ ไอ้หัวท้ายนี่คือตัวเด่นนะครับ พอดีเพื่อนได้มา ให้มาก็เลยเอามาลงต่อนี้เลยนะครับมาต่อนี้เลยนะครับนะ ถ้า2มาก็คือ28ถ้าไม่มาก็หายนะครับ2ตัวนี้นะบอกไว้ก่อนถ้า2มาก็คือ28 28 26ได้นะครับนะถ้า2มา20 24ไปนู่น24ได้24ได้นะครับออก42แล้วมาออก24ได้นะครับท่านสมาชิกนะ มา24ก็เป็น8 <laughs> นะครับนี่ ตัวเดียวตัวเดียวนะครับอันนี้9อันนี้ไม่มี9ยิงเข้าหากันเลย9 7 7 9 9 3 3 9ออก79นะครับวันนี้7ตัวเดียวอันน่ะชน7ออก17นะครับถูกวันนี้0อ้าวชน0ออก60เลยนะครับอันนี้0กับ6อันนี้2เห็นไหมครับไม่มี2ครับก็2002ก็2442นะครับ2442ก็มา42วันนี้1อันนี้ไม่มี1เลยนะครับนะ3113กับ1991นะครับก็ออก31นะครับออก31นะ งวดใหม่นี้ครับอันนี้ได้2อันนี้ได้2อันนี้ได้6กับ2ชน2ว่าจะมาไหม ถ้ามาไหมนะครับไอ้ที่วิ่ง2นะครับนะวิ่ง2ถ้าวิ่ง2นี่สูตรนี้นะครับนะ นี่หัวอาจารย์นี้นำส่งมาให้เหมือนกันมาแบ่งปันท่านสมาชิกเพราะว่าสูตรพวกนี้อาจารย์ไม่ได้ทำหรอกนะครับสูตรกระป๊อกกระแป๊กอาจารย์จะทำแต่สูตร5ตัว6ตัว4ตัวอย่างต่ำนะครับนะ มาตรฐานหูเดินยาวมากนะครับหลัก10ล่างอ่ะงวดที่แล้วก็0ถึง5ไงหลัก10 0 1 2 3 4 5อันนี้ก็ให้ไปนานนะท่านสมาชิกเอาไปใช้ได้ตั้งแต่โอ้15งวดละมั้งที่บอกมาเนี่ยนะครับงวดนี้ตก2 2ถึง7นะครับหลัก10นะ2 3 4 5 6 7นะครับถ้า2ตัวนี้ ถ้ามาน่าจะเป็นหลักสิบนะครับนะถ้า2ตัวนี้แคปหน้าจอเลยนี่สูตรนี้นะครับแต่สูตรนี้หวยซองเขานะครับหวยซองเพื่อนส่งมาอันนี้คือสูตรนี้นี่2ตัวนี้ตัวเดียวมาตัวเดียว ท่านลองไปทำดูนะครับนะอันนี้ของอาจารย์นิรนามนะมาแบ่งปันท่านจะไปชิกนะครับนะไม่ได้สูตรอาจารย์นะบอกไว้ก่อนนะ อาจารย์นิรนามโอ้ยทำไมต้องเอาของคนอื่นมาลงด้วยเขาส่งมาให้แบ่งปันเราก็ต้องแบ่งปันนะครับนะใครเป็นเจ้าของไม่รู้แหละแต่เขาส่งอาจารย์นิรนามส่งมาโปรดทราบตามนี้อย่าลามา <laughs> ก็แบ่งปันอ่ะอยากเขารู้นะครับไม่มีใครเก่งกว่าใครแล้วก็เก่งก็รวยแล้วนะครับก็แบ่งปันไงไอ้พวกนักเล่นนี่ เขาก็แบ่งปันอ่ะ ศัตรูก็คือเจ้านะครับนะคือนู่นแหละเจ้ามือก็คือลอตเตอรี่นะรัฐบาลเนี่ยทำยังไงให้มันถูก ไม่ว่าของกูคิดได้คุณจะ ก็แบ่งปันไงนะครับมันคิดได้มันก็ไม่ใครเข้าตลอดบางที10สูตรเข้าสูตรเดียวคุณว่าสูตรไหนมันจะเข้าไม่รู้ไอ้นี่มันจะเข้าหรือเปล่ามันย้อนหลังมันเข้า ย้อนหลังมันเข้าจริงอ่ะแต่อนาคตไม่มีใครรู้เอามาแบ่งปันนะแบ่งปันเผื่อท่านไม่เหมือนก็ยิงก็นี่อย่างนี้เขามาแบ่งปันให้อาจารย์แบ่งปันก็แบ่งปันให้ท่านสมาชิกนี่ไงเห็นว่ามันชนสองมันจะมาไหมมันย้อนหลังมันเข้าทุกงวดแหละอันนี้หวยซองนะครับนะหวยซองอันนี้คือคำนวณสูตรคำนวณสูตรก็สูตรนี้ ท่านก็ลองไปแคปหน้าจอลองไปทำดูนั่นแหละที่จุด mark ไว้นั่นแหละลองไปทำดูนะครับนะวิธีทำยังไงนี่นะครับนะจุดแดงๆนั่นแหละครับมีบวก6บวก6คงที่ด้วยนะ นี่นะครับนะนี่นะครับนี่แบ่งปันนะครับอันนี้หวยซองนะครับนะได้งวดหน้าก็ให้ติดตามกันแล้วรู้ว่าเขาเอามาจากท่าพระจันทร์หรือยังไงนี่หวยซองเจ้านี้นะครับนะเห็นเพื่อนบอกว่าได้มาจากท่าพระจันทร์นะหวยซองท่าพระจันทร์นะครับตัวนี้นะมาแบ่งปันท่านจะไปชิก อันนี้คือหวยสูตรไอ้สองตัวเดียวมาตัวเดียวดิไอ้ตัวเดียวตัวเดียวนี่เรามาแสบละงวดที่แล้วอาจารย์ก็หลงไปทีไม่มาสักตัวแต่ตัวนี้มานะครับงวดที่แล้วให้ไปมานะมันขัดเพื่อนนี่ไง ไอ้ที่2กับ5 5กับ0ไปวัดเลยนะครับนะทำย้อนหลังมันเข้าทุกงวดอะถ้าเอาจริงๆมันไม่เข้าแต่ตัวนี้เข้านะ หวยสูตรนี้เข้านะครับงวดที่แล้วเข้านะ ได้มางวดที่แล้วดิ ได้มางวดที่แล้วเข้านะครับได้3กับ7เนี่ยมันขัดกันกับไปที่ว่า5กับ2ไอ้9กับ2 5กับ0มันไม่ตรงกันไงอาจารย์ก็เลยไม่รู้ว่าสูตรไหนจะผิดงวดนี้มันได้0กับ4นะครับนะ0กับ4อันนี้ได้2ถ้า2จริงๆไอ้0กับ4มันต้องยิงกับนี้หวยซองท่านจะพิจิตนี่ นี่ยิงกับเจ้านี้นี่2 6กับ2 2ตัวเดียวมันเสียวไปเอา6กับ2ยิง0กับ4ดีกว่านะครับนะเดี๋ยวจะยิงให้นะครับ จะได้ไปซื้อลอตเตอรี่ทันนะนี่ก็คำเตือนเช่นเคยครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับช่องนี้จัดขึ้นมาเป็นแนวทางสำหรับซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นเท่านั้นนะครับเราไม่สนับสนุนการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นและขอขอบคุณทุกท่านที่ติดตามช่องบุญมีนาทีทองกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งติดตามไว้นะครับท่านจะได้ไม่ผิดหวังได้ข้อมูลดีๆจากช่องเรานะครับนะเผื่อแผ่คนไม่รู้นะครับนะมีข้อมูลเผื่อ ชอบก็ตามดูไม่ชอบก็ผ่านจานหลายเยอะจานสังกะสีจานกระเบื้องจานตาไก่ <laughs> มันหลายจานละพ่อแม่พี่น้อง <laughs> นะครับนะ นี่0กับ4 0กับ4อาจารย์ชอบนะงวดนี้0กับ4 0กับ4กับ2กับ6แต่2ตัวนี้นะครับเห็นไหมเพราะคนเขาจะไม่ค่อยเล่นหรอกท่านจะพิกเห็นไหมถ้า2มานี่20กับ24นะครับ2ตัวนี้มา10แต่กันไว้นิดหน่อยเองมั่นใจว่าถ้า2ตัวนี้มานะมา10งวดนี้นะครับเพราะ4 2มันออกไปแล้วแต่ก็ควรกลับหวยอย่าประมาทอย่าไปปักหลักมากเกินไปแต่0มันไม่มีหลัก10ขนาดหนึ่ง2 2มันมีหลัก10หลักหน่วยยังไม่ได้เจาะให้นะครับหลักหน่วยรู้สึกว่าไม่มีนี่หลักหน่วยไม่น่ามี ถ้า2มาหลัก10ถ้าไม่มาก็หายเลยนะครับมาไม่มาก็หายโอ้โทษทีนี่นั่นเห็นไหม พูดมาก <laughs> พูดมากเลยล้มเลยแรงจัดนะครับเจ้าที่แรงด้วย <laughs> ไอ้กับกบผมขันมานะครับนะ นี่ตั้งแต่งวดนี้มานะท่านจะพิกนะตั้งแต่66มายังไม่ผิดเลยนะครับ6กับ0ออก66ให้ชัดๆหน่อยนะจดไว้เลยนะครับจดแล้วก็ให้จะให้สูตรไปเลยนะเตรียมสมุดปากกาไว้ด้วยเตรียมสมุดปากกาได้6กับ0มา6 0กับ4มา4 3กับ7มา3 4กับ8มา4 5กับ9มา9 8กับ2มา8 5กับ9มา9 1กับ5มา1 9กับ3มา9 4กับ8มา4 3กับ7มา7 7กับ1มา7 0กับ4มา0 3กับ7มา7 7กับ1มาทั้ง1ทั้ง7เลยนะครับ2กับ6มา6 2กับ6มา2งวดนี้3กับ7งวดที่แล้วนะ3กับ7ก็มา3นะครับงวดนี้0กับ4ท่านชอบไหมชอบไหมอ่ะ0กับ4เอาตัวไหนท่านจะไปจิกนะ อันนี้ก็ให้สูตรไปแล้ว อันนี้ให้ไปแล้วนะครับให้ไปแล้ว2ตัวเดียววิธีทำก็บอกไปแล้วเมื่อกี้นะครับวิธีทำก็บอกไปแล้วนะครับนี่ไอ้2ตัวเดียวมาตัวเดียวถ้า2มา ก็ยิง0กับ4นี่ถ้า2มาก็0นี่ไง ก็บอกไปเมื่อกี้หลักสูตรเนี่ย นะถ้า2มาก็ สูตรนี้ตัวที่2 นะถ้า2มาก็ชนนี่อันมันชนไงงวดนี้อันนี้หวยซองนะครับอันนี้สูตรคำนวณสดก็คือสูตรนี้ นี่นะครับแบ่งนี้ให้ท่านสมาชิกนะครับนะนี่แบ่งนี้นะครับนะ นี่ให้ไปเลยนะครับให้ไปเลย แล้วก็ถ้า0กับ4มาเอา2ไปนี้ไปฟัดเลยท่านสมาชิกฟัดตัวนี้เลย นะครับ2 0 0 2แล้วก็2 4 4 2นะ4ชุดเน้นๆแต่อาจารย์ยิงเผื่อไว้เผื่อ2ไม่มาด้วยนะครับนะเผื่อ2ไม่มายิงให้เรียบร้อยแล้วท่านไปหยิบลอตเตอรี่ด่วนได้เปรียบอาจารย์เอาไว้ก่อนเพื่อนแล้วไม่สนใจนะอาจารย์ไว้ก่อนเลยเผื่อถูกรางวัลใหญ่อาจารย์เล่นแต่ลอตเตอรี่นะครับนะ หวยเถื่อนไม่เอานะครับผิดกฎหมายอาจารย์ไม่เอาเอาแต่ลอตเตอรี่ขอครูบาอาจารย์นะครับนะในลอตเตอรี่นะเมื่อกี้เดี๋ยวยิงให้นะครับยิงให้ท่านสมาชิก นะ ยิงคู่เงินให้เลยนะครับ ยิงคู่เงินให้เลยนะครับได้ไปซื้อลอตเตอรี่นะถ้า2มาคือกันตัวหนึ่งคือ28และเลขมงคลนะครับนะแต่มันดังอั้นอยู่แล้วล่ะ28ยังไงก็อั้นอาจารย์เผื่อไว้เฉยๆนะครับนะ28เลขมงคลเฉยๆนะครับนี่ ถ้า2มาก็มีแค่นี้นี่ที่อาจารย์วงให้นะก็เลยกันไว้นะครับ4กับ0บวก6กับ2นะครับ กันเผื่อ2ไม่มาจะเป็นกลุ่มนี้นะครับถ้า2ไม่มาจะเป็นกลุ่มนี้ นะครับถ้า2ไม่มานะบอกไว้ก่อนนะถ้า2ไม่มา6เลยนะ6ตัวนี้เข้าเลย6 4 4 6เนี่ยถ้า2มาก็กันชุดพิเศษไว้ด้วย28นะท่านต้องรีบเจาะกระเป๋าตังค์เลยนะครับนะอย่าไปซื้อน้ำแผงแล้วก็กักเลยล่ะหวยตัวนี้ อย่างต่ำก็ใบหนึ่งก็120 130นะครับใบนี้ถ้าซื้อกระเป๋าปังกระเป๋าตังค์นี่ได้เปรียบนะครับได้ ไม่เอาเปรียบเราด้วยแบบใบละแบบ80 บาทเองถ้าไปซื้อตามแผงละร้อยกว่าแล้วเขากักเลยรู้ว่าเลขมงคลเขากักเลยแหละนะครับเลขนี้เลขมงคลเดือนหน้าด้วยนะครับเลขมงคลรู้นะว่าเป็นเลข เลขมงคลก็รู้พูดอย่างนี้ท่านก็คงจะรู้ดีนะครับเลขมงคลดังอยู่แล้วล่ะตัวนี้นะครับบางทีดังก็ออกนะครับ <laughs> เอาไว้ก่อนเลยนะครับตัวนี้นะ ตัวนี้เผื่อ2มาตัวนี้ถ้ามันหลุดจาก4กับ0เผื่อมันหลุดมันมาตัวนี้ได้นะครับมาตัวนี้ได้ ถ้ามาตัวนี้ได้นะครับนะ2ถ้ามาถ้า2ไม่ตัวนี้อย่าลืมตัวนี้อย่าลืมนี่ลืมวงให้4 2ออกแล้วเหลือ2 4ยังไม่ออกนะครับนะเดี๋ยวมาออกงวดหนึ่งคำงวดได้นะครับหวยมันเป็นอย่างนั้นแต่มาออกกลับตัวมันออกได้นะไม่ใช่ว่าออกไม่ได้นะครับนะออกได้ ถ้าเผื่อไอ้นี่สมบูรณ์อันนี้สมบูรณ์นะครับนะ <laughs> นะครับหรือจะมาถ้า4ไม่ใช่มาเป็นชุดนี้นะ ก็นี่ไงที่อาจารย์เจ็บแบงค์50ได้นี่ ลงท้ายด้วยเนี้ยลงท้ายด้วย02เนี่ย02งวดแล้วก็เอาไว้ตั้ง2 3 4ใบ ไม่ออกนะครับ02มันค้างอยู่นะครับ02นี่ก็มาได้นี่จริงๆไอ้นี่มันกับไอ้นี่มันบวกกันอยู่แล้วนะครับนะแคปหน้าจอเลยแรกๆนี่ละแม่นนะครับเหมือนหวยใหญ่รัฐบาลให้แรกๆอาจารย์บอกว่าให้แรกๆแม่นนะแม่นนะ แม่นๆนะแต่บอก ให้ใหม่ๆแม่นอาจารย์บอกแม่นนะครับนะแม่นนะนี่ติดตามไว้นะครับแม่นๆเพราะศูนย์ไม่เยอะเกินไปไง เหมือนหวยรัฐบาลน่ะหวยรัฐบาลให้ใหม่ๆอ่ะ ศูนย์ไม่ตีกันแคปหน้าจอเลยนะครับนะแคปหน้าจอเลยใครอยากได้สูตรก็ให้ไปแล้วนะครับ2นะให้ไปแล้ว2นะครับให้2วิ่งไปเลยนี่สูตรนี้ใครยังไม่ได้ก็ลองไปทำย้อนดูนะครับกำลังเดินนะครับนะตัวเดียวมาตัวเดียวนะครับตัวเดียวมาตัวเดียว ตัวเดียวมาตัวเดียวแคปหน้า จอไปเลย มีตัวหนึ่งตัวเดียวมาตัวเดียวเหมือนกันนะครับแต่อาจารย์ไม่ค่อยมั่นใจนะครับไม่ค่อยมั่นใจก็เลยไม่ลงให้ กลัวมันสับสนกลัวสับสนนะครับเดี๋ยวจะเอา10หน่วยมาวางให้นะครับ10หน่วยมาวางให้นะครับนะ10หน่วยมาวางให้ ข้างล่างนะครับข้างล่างนะ นี่เหมือนงวดที่แล้วนี่ให้แรกๆเลย นี่รัฐบาลนะงวดที่แล้วให้แรกๆเลยนี่เดี๋ยวคลิปต่อไปจะลงให้นะครับไอ้ชุดนี้ท่านถามหาเยอะเลยชุดนี้มันได้อะไรอาจารย์ได้อะไรอาจารย์ ทำไว้เรียบร้อยแล้วครับเอาคลิปข้างล่างจบก่อนนะครับนะทำไว้เรียบร้อยแล้วนะครับนะ งวดนี้ชุดนี้ทำไว้เรียบร้อยแล้วที่ว่าดับมันเหลืออะไรนะครับดับเหลืออะไรเนี่ยอาจารย์ไปจับหลักร้อยพลาดเองตัวนี้จริงๆหลักร้อยมัน หลักร้อยจริงๆก็เข้านะไม่ใช่ไม่เข้านะครับแต่สูตรนี้มันผิดมันชนได้3ไง สูตรนี้มันเข้านะครับสูตรนี้เข้านะ สูตรนี้ก็บอกท่านสมาชิกไปแล้วพันบวกหน่วยไง นี่ งวดที่แล้วนี่ไง นะ0กับ3ได้3 3 4 5ไงก็มานี่มา5งวดนี้ได้2นะครับ2 3 4 5หลักร้อยงวดนี้2 3 4 5ยังเดินอีก2 3 4 5เดินอีกนะครับนะเนี่ยงวดนี้ เดี๋ยวคลิปต่อไปให้ตามไปอาจารย์จับไว้เรียบร้อยละ3ตัว3ตัว2ตัวและตัวเดียวเน้นๆวิ่งนะครับนะ จับไว้เรียบร้อยแล้วนะครับจับไปเรียบร้อยแล้วนะครับนะ นี่เอาตัวนี้ไปก่อนเลยนะครับเอาข้างล่างไปซื้อลอตเตอรี่ก่อนเลยนะครับนะ เอาข้างล่างแคปหน้าจอด่วนเลยนี่แค่นี้ข้างล่างนี่ไม่ต้องไปจับมากนะครับ <laughs> ตัวนี้รีบเอาด่วนนะชุดพิเศษนี้เนี่ยนะครับนะเผื่อมาเลขมงคลนะครับเลขมงคลมันมีอีกสูตรหนึ่งนะมันมีอยู่ อาจารย์นี่นามส่งมานี่ไง ตัวเดียวมาตัวเดียวนี่ยังไม่ได้ทำให้ดูตัวเดียวมาตัวเดียวเหมือนกันอันนั้นได้2ตัวเดียวนะอันนี้ก็ได้ตัวเดียวเหมือนกันเดี๋ยวจะไล่ดูนะครับนี่ทำไว้เผื่อแล้วเนี่ยได้8ตัวเดียวก็เลยกันตัวนี้ไว้ไงกันตัวนี้ไว้นะครับถ้าตัวนี้ไม่มา ไอตัวนี้มาทันทีเลย4กับ0มาทันทีเลยออกตัวเก่าด้วยนี่2442นี่ก็2002ถ้า2ตัวเดียวมานะนี่มาตัวนี้ถ้า2หายปุ๊บไอ้6มาแทนเลยตัวนี้เข้าทันทีเลยนี่เราต้องทำเป็นช็อตเป็นช็อตให้ท่านสมาชิกนะเราการเผื่อสูตรไหนสูตรหนึ่งมันผิดไงนะครับ เราไม่เชื่อมั่นเกินไปสูตรเดียวก็เดี๋ยวพาลงเหวอีกก็เมื่อวะงวดที่แล้วไปเชื่อไอ้สูตรนั้นสูตรเดียวไงข้างล่างไง2ตัวเดียวไงต้องมีไอ้สูตร3กับ7แล้วไม่มองเลยไปวัดพาไปวัดเลยนะครับพาไปวัดเลยนะครับทำไว้เรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวต่อให้ติดตามในชุดบนนะจะได้ไปซื้อรางวัลที่1ทันนะครับนี่ข้างล่างให้ไปแล้วนี่ข้างล่างนะครับเขียวๆนี่แหละครับนะแน่นให้ขอให้โชคดีมีชัยครับผมสวัสดีนะครับให้มันหมานดื้อ